ถ้าเจ้านายไม่รักษาคำพูดเราจะต้องทำยังไง เวลาที่เรารู้สึกว่าเจ้านายไม่รักษาคำพูดของเขาเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำเลยคือเราต้องเก็บหลักฐานอะอย่าคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นอคติก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นวิธีคิดหรือมุมมองที่เราเห็นแค่เสี้ยวเดียวก็ได้ใครจะไปรู้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ make sure ว่าสิ่งที่เราคิดน่ะมันเป็นความจริงให้เราเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลเอาไว้มี record อะไรเก็บ evidence นั่นแหละเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลว่าเราไม่ได้คิดไปเองเราไม่ได้มีอคติไปเองแต่เรามีหลักฐานถ้าเราอยากจะเป็นคน proactive คือลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไปคุยกับเขาเลยเวลาที่เราตัดสินใจได้แล้วว่าอะไรนะฉันจะไปพูดกับคุณพี่เนี่ยแหละนะคะหรือว่าหัวหน้าทีมของเราเนี่ยแหละให้เราไปด้วยทัศนคติว่าฉันสงสัยฉันอยากรู้ฉันไม่แน่ใจฉันแค่อยากจะเช็คดูนะคะโดยการที่จะพูดเนี่ยให้เอา fact ไปพูดเอาความจริงเอาหลักฐานเนี่ยนี่คือสิ่งที่ฉันเห็นนี่คือความที่ทำให้ฉันเข้าใจแบบนี้นะคะไอ้ fact แบบนี้ทำให้ฉัน feel แบบนี้พูดถึงความรู้สึกว่าฉันรู้สึกยังไงฉันรู้สึกเหมือนเธอเห็นตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเหมือนเธอมองข้ามตรงนี้ไปหรือว่าเรื่องนี้อาจจะไม่สำคัญกับเธอแต่ว่ามันสำคัญกับเรามากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยให้เราบอกเขาด้วยว่าเราอยากให้เขาทำอะไรเราอาจจะเสนอเป็นไอเดียไม่ได้บอกว่าฉันแนะนำให้พี่ทำแบบนี้นะแต่อาจจะเสนอว่าหนูอยากจะเสนอไอเดียว่าทำแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยให้เรา สื่อสารกับเขาสม่ำเสมอสมมุติว่าเราคุยกันตกลงแล้วว่าพี่จะทำในสิ่งที่พี่รับปากเอาไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องมา follow up ว่าผ่านไปอาทิตย์นึงเป็นยังไงบ้างมันไม่ใช่แค่พูดแล้วแล้วกันแต่พูดไปแล้วปุ๊บบางทีคนมันก็ลืมกันได้อะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะเป็นการเตือนเขาไกลๆว่าเรารออยู่เรารอสิ่งที่เขารับปากกับเราอยู่เนี่ยแหละค่ะถ้าเราลองทำขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่ยอมไม่ทำก็แสดงว่าเขายืนในจุดยืนของตัวเองเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อนั่นเขายืนตรงนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างสุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำเขาจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลลัพธ์ของเขาและเราก็ทำใจค่ะ